สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอม เอาเสื้อ ใหม่ๆที่เขาแจกนะคะ แจกในโครงการเมาไม่ขับนะคะ ก็ตัวมันเล็กนะคะ ใส่ไม่ได้นี่ เอามาเพาะถั่วงอกซะเลยนะคะ นี่กินได้แล้วนี่ ถ้าเราหมกแบบนี้นะคะ ต้นเขาก็จะงอไม่คือ ต้นจะไม่ตรงนะคะเพราะเราไม่ได้ใส่ถาดนะคะ เดี๋ยว เรามาเอาออก อันนี้เป็นกระชอน แล้วก็เป็นน้ำอันนี้ก็ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ กินได้แล้วนะคะ อันนี้ใช้เวลา3 คืนกับ2 วันนี้นะคะ เพราะว่าทำตั้งแต่ แช่ถั่วนะคะ อันนี้ก็คือเยอะเกินนะคะ ปกติแล้วต้องทำน้อยกว่านี้ นี่ เราต้องล้างถั่วทุกวันนะคะ เพื่อให้เขาจะได้ ไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่าถั่วถ้าเราหมักไว้นานๆเดี๋ยวจะเน่ามีกลิ่นนะคะ ต้อง อันนี้ถ้าเราห่อผ้าแบบนี้เราจะซาวแบบนี้นะคะ เอาน้ำซาวแบบนี้ทุกวันนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เปลือกเขาจะเริ่มลอยนะคะ นี่ค่ะ เปลือกเขาจะเริ่มลอยแล้วก็ค่อยๆเจาะๆนี่นะคะ เปลือกเขาก็จะลอยออกนะคะ เราล้างสัก 3-4 น้ำเปลือกเขาก็จะลอยออกหมดนะคะนี่กำมังเล็กไปหน่อยเนาะ นี่ อันนี้ถ้าเรากินเองนะคะไม่ต้องรอให้ต้นยาวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นอวบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ3 คืน 2 วันนะคะ เพราะว่าทำตอนประมาณสัก น่าจะประมาณ 4-5 ทุ่มนะคะ ก็แช่เมล็ดถั่วไว้ เดี๋ยวบางคนจะถามว่าทำไมทำ ดึกจัง ก็ นอนไม่หลับนะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจะทำถั่วงอกมาหลายวันก็ยังไม่ได้ทำสักที นี่ค่ะ อันนี้ก็คือกระมังของเราจะมีรูนะคะ นี่ นี่ค่ะ เราก็จะได้ถั่วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องล้างให้สะอาดสะอาดเดี๋ยวเปลือกเขาก็จะลอยออกหมดนะคะนี่ สวยไหมคะต้นอวบๆแบบนี้เลยนะคะ คือไม่ต้องกินต้นยาวนะคะที่เราซื้อมาตามตลาดนี่จะยาวประมาณ3 นิ้วนะคะนี่ ค่ะ คืออันนี้ถั่วก็ไม่ได้คัดเอาเม็ดเล็กออกก่อนนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยเสมอกันถั่วงอกบางอันก็ต้นเล็กบางอันก็ต้นใหญ่นะคะ ต้นเล็กก็คือที่เม็ดเล็กนะคะ นี่เห็นไหม ใส่แกงส้มใส่ผัดหมี่ใส่ผัดก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะคะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ถ้าเราเอาไว้สัก4 คืน 3 วันนะคะก็คือคืนนี้อีก1 คืนแล้วก็ พรุ่งนี้ ตอนเย็นๆนะคะต้นเขาก็จะยาวนะคะจะยาวมาก ถ้ายิ่งใช้น้ำนมนะคะน้ำนมสด น้ำนมขวด ก็ได้นะคะคือ เป็นนมจืดนะคะ แล้วก็ มาฉีดพ่น ต้นเขาจะอวบ ขาวจั๊วอวบมากๆเลยนะคะแต่อันนี้บ้านพยอมไม่ได้ใส่นะคะ พอเยอะจัดกินคนเดียวไม่หมดเดี๋ยวถ้าเราเก็บไว้นานๆแล้วเดี๋ยวเขาจะ โตเป็นใบเขียวขึ้นมาไวเกินกำหนดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะล้างแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราจะต้องปล่อยไว้อีกคืนหนึ่งกับ1 วันนะคะแล้วเปลือกที่เขาเกาะ บางเม็ดนะคะอย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เริ่มยาวแต่เปลือกยังติดอยู่นิดนึงนะคะ นี่ค่ะเป็นหัวโม่งนี้น่ากินมากไหมคะขาวๆอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยมาก อันนี้ก็ใส่กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็ขอแนะนำนิดนะคะว่าถ้าเราจะซื้อ เมล็ดถั่วนะคะก็ จะมียี่ห้ออยู่ 2-3 ยี่ห้อนะคะที่เมล็ดเขาจะเม็ดใหญ่ สมบูรณ์ดีนะคะแต่ของบาลังพยอมอันนี้ก็ ซื้อในห้างนะคะก็ เป็นของห้างนั้นๆนะคะก็เมล็ดไม่ค่อยสวยนะคะ เลยก็จะได้มาแบบนี้ ก็คือ งอกกันคนละรุ่น เมล็ดไม่เท่ากันนะคะ แต่ก็เรียกว่านับว่าใช้ได้พอสมควรนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้กิน เต็มเต็มที่ปลอดภัยปลอดสารนะคะ เพาะถั่วงอกนี่เพาะได้หลายอย่างนะคะใส่กระจาดขนมจีนก็ได้ใส่ตะกร้าก็ได้ใส่หม้อ ผ้าห่อ ผ้าเสื้อใหม่ๆก็ได้นะคะหรือจะใช้ผ้าขาวบางผ้าขนหนูได้หมดนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ใครถนัดหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ